วันนี้พี่ woody จะมาจัดอันดับ 10 อันดับนักแคสเกมของไทยปี 2016 โดยดูจากยอดผู้ติดตามเฉลี่ยต่อเดือน เพื่อให้โอกาสกับช่องใหม่ๆ ได้เข้ามาแข่งขัน การจัดอันดับนี้ไม่ได้จัดตามความรู้สึก แต่ใช้โปรแกรม Heartbeat ช่วยในการวิเคราะห์ ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้จัดตามยอดวิวเฉลี่ยต่อเดือน แต่ครั้งนี้ขอจัดตามผู้ติดตามเฉลี่ยหรือ Subscribe นั่นเอง หลายคนคงอยากรู้มากว่าอันดับที่ 1 เป็นใคร แต่อยากให้ทุกคนได้รู้ทั้ง 10 อันดับ จะสนุกกว่าและได้ลุ้นไปด้วย ก่อนดูการจัดอันดับอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมสิ่งที่เป็นประโยชน์นั่นคือ Snaptube ว่ามีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมอย่างไร ติดตามชม
คุณเคยบ้างไหมที่ดูคลิปจากใน YouTube และต้องการที่จะโหลดมาเก็บไว้ดูในมือถือ Snaptube แอปพลิเคชันโหลดวิดีโอและเพลงจาก YouTube เพียงแค่คุณค้นหาชื่อคลิป แล้วเลือกคลิปที่คุณต้องการจะดาวน์โหลด เลือกขนาดไฟล์ที่คุณต้องการ แล้วดาวน์โหลด เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะเปิดคลิปวิดีโอของคุณดูเมื่อไหร่ก็ได้ โดยไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ต นอกจากนี้ Snaptube ยังมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้คุณเลือกใช้ รวมไปถึงการรองรับเว็บไซต์ต่างๆ อีกมากมาย Snaptube แอปพลิเคชันโหลดคลิปวิดีโอและเพลงจาก YouTube โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
โหลดได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอบอกว่าดีจริงครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา มาชม 10 อันดับนักแคสเกมของไทย ตามยอด Subscribe เฉลี่ยต่อเดือน อันดับที่ 10 ได้แก่ช่อง Tackle4826 ผู้ติดตามต่อเดือนจำนวน 28,680 คน อันดับที่ 9 ได้แก่ช่อง OPZTV ผู้ติดตามต่อเดือนจำนวน 31,050 คน อันดับที่ 8 ได้แก่ช่อง TGMT ผู้ติดตามต่อเดือนจำนวน 35,730 คน อันดับที่ 7 ได้แก่ช่อง b e r i f e r ผู้ติดตามต่อเดือนจำนวน 44,820 คน อันดับที่ 6 ได้แก่ช่อง kn crazy ผู้ติดตามต่อเดือนจำนวน 51,690 คน อันดับที่ 5 ได้แก่ช่อง JedZ ผู้ติดตามต่อเดือนจำนวน 52,350 คน อันดับที่ 4 ได้แก่ช่อง Maser Gamer ผู้ติดตามต่อเดือน 62,130 คน ต่อไปนี้เป็นนาทีระทึกใจที่แฟนคลับคุณเอกคุณแป้งและคุณเจมส์ จะได้รู้สักทีว่าใครคือสุดยอดนักแคสเกมของเมืองไทยตัวจริง แต่ก่อนจะรู้ว่าใครคือสุดยอดโดยมาดูอันดับที่ 3 กันก่อน อันดับที่ 3 ได้แก่ช่อง Mr. Hard Rocker ผู้ติดตามต่อเดือนจำนวน 83,310 คน เกิดอะไรขึ้นกับช่องคุณเอกที่ลงมาอยู่อันดับที่ 3 ซึ่งทุกคนคงจะตะลึงชั่วขณะ รวมทั้งตัวผมด้วยซึ่งเป็นแฟนคลับคุณเอก และติดตามชมช่องคุณเอกทุกคลิป แต่ผลการวิเคราะห์ของโปรแกรม Heartbeat ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกได้แจ้งผลออกมาเป็นแบบนี้ ก็ต้องยอมรับในกติกาและลุ้นเอาใจช่วยว่าครั้งต่อไป คุณเอกต้องเป็น number one มาถึงอันดับที่ 2 ซึ่งมียอดผู้ติดตามเฉลี่ยต่อเดือนสูงกว่าช่องคุณเอกไม่กี่คนเอง ได้แก่ช่อง Skizztv ผู้ติดตามต่อเดือนจำนวน 85,110 คน เป็นไปได้อย่างไรที่คุณเจมส์แซงคุณเอกไปแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชี และมาถึงอันดับที่ 1 ที่ยอดวิวเฉลี่ยสูงที่สุดและยังมียอดผู้ติดตามเฉลี่ยสูงที่สุดมากกว่าอันดับ 2 เท่าตัว จะเป็นใครไม่ได้นั่นคือช่อง Zbing C ผู้ติดตามต่อเดือนจำนวน 153,570 คน โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ทำไมเยอะขนาดนี้ ดังนั้นยอดผู้ติดตาม 2 ล้านคน คงใช้เวลาอีกไม่นานแน่ๆ และภายในปีหน้า คุณแป้งจะมียอดผู้ติดตามรวมสูงที่สุดเป็นแน่ ดังนั้นอยากให้ทุกคนตั้งสติในการรับชม อย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล หากมีการเปลี่ยนแปลงอันดับ เราจะมาจัดอันดับใหม่ในครั้งต่อไป อย่าลืมติดตามชม
ติดตามชมคลิปใหม่ทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์เวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มตรงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ Subscribe